วันนี้เรา มาทบทวนเรื่อง หลักของการปฏิบัติ หลักของการปฏิบัติ ซึ่งเราก็ใช้อยู่ใน วัดของเรา ซึ่งพระอาจารย์ก็ได้วางหลักให้ สั้นๆให้พวกเราได้เดินตาม คือเป็นธรรมะสั้นๆหรือว่าเป็นนิยามธรรมก็ได้ หรือเป็นโฉลกธรรมก็ได้ ซึ่งใช้เป็นหลัก ในการปฏิบัติของพวกเรา เพื่อไม่ให้หลงทาง คือหลักตัวนี้นี่สามารถที่จะเอามาสอบอารมณ์ตัวเองได้ ถ้าปฏิบัติติดขัดมาเนี่ยเอาหลักนี้ยกขึ้นมา วางทาบลงไปกับการปฏิบัติ หรือมาตรวจสอบก็ได้ เราจะรู้เลยว่าเรา ผิดพลาดตรงไหน ซึ่งหลักตัวนี้ก็คือหลักในการ เจริญวิปัสสนา ซึ่งตัวนี้จะใช้ได้ดีก็แต่เมื่อเรา ได้เจริญสติปัฏฐานสี่มา พอสมควรจน สติอัตโนมัติ สติเกิดอัตโนมัติแล้วก็ มีสมาธิที่ตั้งมั่น หลักนี้จึงจะใช้ได้ดี จึงใช้ได้เต็มรูปแบบ ซึ่งหลักนี้เป็นหลักที่ มีองค์ธรรม สำหรับการปฏิบัติครบถ้วน คือสามารถอาศัยได้จน พ้นทุกข์ได้ก็แล้วกัน อย่างที่เราท่องกันอยู่ ที่เราท่องกันได้ทุกคน ก็คือ มีสติ รู้รูป รู้นาม ตามที่เป็นจริง ลงที่ปัจจุบัน ด้วยจิตที่ตั้งมั่น และเป็นกลางไม่แทรกแซง รู้แล้วจบลงที่รู้ อันนี้เป็นหลักเลยนะ เราอาศัยเป็นเรือข้ามฟากได้ เราต้องยึดหลักให้มั่นก็คือมีสติรู้รูปรู้นาม ตามที่เป็นจริงลงที่ปัจจุบัน ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง ไม่แทรกแซงรู้แล้วจบลงที่รู้ ถ้าเราเดินตามหลักนี้นี่ โอกาสผิดพลาดนะน้อย เราจะไปได้ไวถ้าออกจากหลักนี้ก็คือ โอกาสที่จะติดวิปัสสนูกิเลสหรือว่าติด อะไรต่างๆหลงทางก็เป็นไปได้ ก็จะเป็นการอธิบายตามศัพท์นะที่ว่าไปนะตามหลักนั่นแหละง่ายดี วิธีตรวจสอบหรือวิธีปฏิบัติก็ตามหลักนี้ เริ่มต้นจากมีสติ นะมีสติ คำแรก คือมีคำว่ามีสติในที่นี้เนี่ยหมายถึงสติเรา ที่เจริญมาอย่างถูกต้อง ตามหลักของสติปัฏฐานสี่ เรียกว่ามีสติที่เกิดขึ้น เป็นผลของสติที่เกิดขึ้นจากการเราเจริญ สติปัฏฐานสี่ คำว่ามีสติตัวนี้คือสติอัตโนมัติ อัตโนมัติยังไงก็คืออย่างเช่น ถ้าเราดูกายพอเราขยับปุ๊บสติรู้เลย คือรู้ทันทีโดยที่เราไม่ต้อง บังคับให้จิตมารู้กายเคลื่อนไหวปุ๊บมันรู้เลยอย่างนี้เป็นต้นเป็นอัตโนมัติ หรือบางทีเรา นั่งอยู่จิตมันคิดขึ้นมาจิตมันเคลื่อนแวบ ความคิดโผล่ขึ้นมายังไม่เป็นเรื่องคิดปุ๊บ สติมันเกิดขึ้นรู้ทันเอง คือความคิดมันเป็นสิ่งถูกรู้มันเกิดขึ้นของมัน ส่วนสติก็เกิดขึ้นเองนะ โดยเราไม่ได้สั่งเพราะสติมันก็เป็นหน้าตา เมื่อความคิดผุดขึ้นมาสติ วิ่งชนเลยจับปุ๊บ ถ้าสติเราเข้มแข็งสมาธิเราตั้งมั่นเห็นว่าพอคิดปุ๊บรู้มันสลายเลย คิดปุ๊บรู้สลายเลย สลายหมายถึงว่าความคิดมันสลายลงสลายลงจนยังไม่เป็นเรื่อง นี่สติตัวนี้นี่ เป็นสติที่ มีกำลังคล่องแคล่วว่องไว นี่เราต้องตรวจสอบว่าสติเรามาถึงตัวนี้หรือยัง นี่คำว่ามีสติคำแรก ต่อไปก็ เมื่อมีสติแล้วก็รู้รูป รู้นามตามที่เป็นจริง มีสติรู้รูปรู้นามตามที่เป็นจริง คำว่ารูปนามเนี่ยมันก็ มันชัดเจน คือบอกรูปกับนามที่จริงมันก็คือ พูดแบบย่อ อารมณ์ของวิปัสสนาก็คือรูปนาม หรืออุปทานขันธ์ห้าถ้าพูดขยายไป รูปนามก็คืออุปทานขันธ์ห้านั่นเองรูปก็คือรูป นามก็คือ เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เพราะนั้นมีสติรู้รูปรู้นาม คำว่ารูปนามในที่นี้ก็หมายถึงขันธ์ห้านั่นเอง หรือเรียกว่าอุปทานขันธ์ห้า คืออารมณ์ของวิปัสสนาเนี่ยมันต้องเอาขันธ์ห้าเป็นอารมณ์นะมันหลักมันต้องแม่นเลยนะ ไม่ใช่ไปเอาดินน้ำลมไฟข้างนอก หรือไปดูนกสวัสดิ์นั่นมันหลุดออกจากรูปนามไปแล้วหลุดจากขันธ์ห้าไป บางคนก็ ไปติดฤทธิ์ติดเดช มันออกจาก ถ้าออกจากรูปนามขันธ์ห้าไปนะให้รู้ว่านั่นนะผิดแล้วผิดทางแล้วให้กลับมา คำว่ารูปนามตัวนี้ก็อยู่ในหลักของสติปัฏฐานสี่นั่นเอง ที่จริงสติปัฏฐานสี่ก็คือ รูปนามนั่นแหละ เคยอธิบายไปแล้วกายานุปัสสติปัฏฐานก็คือรูป เวทนานุปัสสติปัฏฐานก็คือเวทนา ส่วนจิตตานุปัสสติปัฏฐานก็คือ สัญญาสังขารและวิญญาณ ส่วนธรรมานุปัสสติปัฏฐานมันรวบไปหมดเลยรวบกายเวทนาจิตมาสู่ธรรม อันนั้นเราจำไว้รูปนาม หรืออุปทานขันธ์ห้าเนี่ยนี่คืออารมณ์ ของวิปัสสนาเราต้องรู้ตัวรูปนามหรือขันธ์ห้านี้ ให้เราไปสติรู้รูปรู้นามอย่าไปรู้อย่างอื่น ตามที่เป็นจริงนะคำต่อมาตามที่เป็นจริง อาจารย์อธิบายทีละคำเลยนั่น เพราะว่าตั้งใจที่ เขียนโศลกธรรมนี้ขึ้นมาก็แต่ละคำมีความหมาย คือไม่ให้ยาวเกินไปและไม่สั้นเกินไป มันจะมีทุกคำมันจะมีความหมายเฉพาะกินเนื้อความได้ลึกซึ้ง รู้รูปรู้นามตามที่เป็นจริง การรู้รูปนามต้องรู้ตามที่เป็นจริงด้วย ลงที่ปัจจุบันด้วย ตามที่เป็นจริงมีคำว่าลงที่ปัจจุบันเห็นไหม อย่างเช่นเราปฏิบัติมามีสติ อัตโนมัติ จิตตั้งมั่นอยู่แล้วแล้วก็มาดูรู้รูปรู้นามตามที่เป็นจริงลงที่ปัจจุบัน คือปัจจุบันเป็นยังไงก็รู้อย่างนั้น คือเราไม่ได้เลือกรับรู้นะเพราะว่าที่เรา ทำมาถึงจุดนี้หมายถึงว่า เป็นขั้นวิปัสสนาแล้ว คือปล่อยเราไม่ได้รักษาอารมณ์ไว้ที่จุดใดจุดหนึ่ง เราต้องรู้ขันธ์ห้าหรือรู้นามลงที่ปัจจุบัน ตามที่เป็นจริงลงที่ปัจจุบันอย่างเช่น ปกติเราก็จะมีวิหารธรรมอยู่แล้วจะไม่ทิ้งอย่างเช่นอานาปานสติเนี่ยเราก็ดูเป็นวิหารธรรม อยู่เฉยๆก็ดู หรือมันจะไม่ทิ้งเลยลมเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วก็อยากลมว่างๆไปอย่างนี้เป็นต้น สมมติดูลมอยู่ จิต ปัจจุบันเนี่ยจิตมันคิด เกิดมันคิดแวบขึ้นมาเราก็รู้ตอนนั้นแหละรู้จิตนั่นแหละ เนี่ยเรื่องลงที่ปัจจุบัน หรือบางทีมันเกิดเวทนาความสุขความทุกข์เกิดขึ้น อาจจะทุกข์กายทุกข์ใจก็ได้ ปัจจุบันเป็นยังไงก็ดูตรงนั้น อย่าไปคิดถึงรูปนามในอดีตหรืออนาคตเพราะนั่นเป็นความคิด การเจริญวิปัสสนาเนี่ยต้องมี รูปนามหรือขันธ์ห้า ตามที่เป็นจริงลงที่ปัจจุบัน คือมันเป็นสักขีพยานอยู่เฉพาะหน้าตรงๆให้ดูตอนนั้น อย่างเช่นปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้น คนฟุ้งซ่านก็รู้ฟุ้งซ่านในปัจจุบันมันมีตัวนั้นก็ดูตัวนั้น บางคนฟุ้งซ่านไม่อยากดูอยากจะไปดู อารมณ์อื่นนี่มันชิดไปแล้วไม่ถูก หรือปัจจุบันมันเกิด ปีติขึ้นมา อิ่มใจขึ้นมาแล้วก็ดูตัวปีตินั้น อย่างเช่นเมื่อวานรู้ปีติมันดับไปแล้ววันนี้มันจิตมันไม่ปีติมันเศร้าหมองแล้วก็ดูตัวเศร้าหมอง เราลงที่ปัจจุบันดูความเศร้าหมอง เช่นว่าเศร้าหมองว่าถูกดูอยู่มันก็จะไม่เที่ยงเหมือนกันมันเสื่อมคลายหายไป ไม่ใช่ว่าพอจิตเศร้าหมองปัจจุบันเกิดขึ้นแล้วไม่อยากดูไปนึกถึงปีติในเมื่อวานนั้นไม่ถูกแล้วนั่น อันนั้นตกไปสู่อดีตละ เนี่ยก็ว่า รู้รูปรู้นามตามที่เป็นจริงลงที่ปัจจุบันให้รู้ที่ปัจจุบันเป็นหลัก อย่างเช่นเดินก็ดูปัจจุบัน เมื่อเดินอยู่ก็รู้ชัดว่าเดิน ใช่ไหมล่ะก็ดูก็เดินไปเมื่อไปหยุดยืนก็เมื่อยืนอยู่ก็รู้ชัดว่ายืน ขณะเดินไปแล้วเราก็รู้ ขณะยืน ไม่ใช่เดินไปแล้วก็รู้ขณะเดินอยู่ก็รู้ พอไปยืนปุ๊บก็ต้องดูตัวยืนไม่ใช่ไปนึกถึงตัวเดินที่เดินผ่านมาก็ดูปัจจุบันต่อไปต่อไป ไหนนั่นมีความหมาย มีสติรู้รูปรู้นามตามที่เป็นจริงลงที่ปัจจุบันต่อไป ด้วยจิตที่ตั้งมั่น คำต่อไปด้วยจิตตั้งมั่น ในการรู้ กายรู้ใจรู้รูปนามขันธ์ห้าพวกนี้ ต้องมีหลักว่าต้องดูด้วยจิตที่ตั้งมั่น จิตที่ตั้งมั่นก็คือจิตผู้รู้นั่นเอง เมื่อไปรู้สิ่งใดสิ่งที่มันรู้แล้วว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งถูกรู้ จิตที่ตั้งมั่นเวลามันรู้ มันจะไม่ไหลไม่ไหลไปรวมกับสิ่งที่ถูกรู้ จิตตั้งมั่นลักษณะก็คือมันจะรู้สึกตัวอยู่ภายใน คือจิตนะจะรู้สึกตัวอยู่มีสัมปชัญญะ รู้สึกตัว ไม่เผลอมันอยู่ที่ตัว รอบรู้อยู่คล้ายๆก็รู้สึกตัวนั่นแหละจิตตั้งมั่น ดูด้วยจิตที่ตั้งมั่นถ้าจิตไม่ตั้งมั่นเป็นยังไงอย่างเช่น เวลามันคิดขึ้นมาบางทีมันคิดอยู่ข้างหน้าความคิดมันคิดอยู่ข้างหน้า ถ้าจิตมันตั้งมั่นมันก็ไหลออกไปเกาะกับความคิด มันก็ลืมกายลืมร่างกายไปเนี่ยมันไม่ตั้งมั่น มันไหลไปรวมกับสิ่งที่มันรู้ หรือบางทีมีอาการ ยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่แถวกลางอก จิตมันก็ไหลวึบลงไปอยู่กลางอกอย่างเงี้ยมันไม่ตั้งมั่น ถ้าจิตมัน ยุบยิบยิบกลางอก หรือเกิดภาวะเบาๆอยู่กลางอกเพียงแต่เรารับรู้ด้วยจิตตั้งมั่นคือรู้เบาๆโดยที่จิตไม่เคลื่อนลงรวมที่กลางอก วิธีสังเกตก็คือขณะรู้อ่ะ จิตผู้รู้เนี่ยต้องไม่ไหลไปแปะกับ สิ่งที่ถูกรู้ คือจิตผู้รู้ไม่ไหลไปรวมกับสิ่งที่ถูกรู้ มันอยู่คนละที่กัน จิตตั้งมั่นคงที่อยู่งั้นสิ่งถูกรู้อ่ะ มันก็อยู่ที่ของมันในอย่างหนึ่ง แต่ว่าเราก็จะไปกังวลบางทีไม่ใช่บางทีละถ้าลงมือปฏิบัติจริงๆ มันยากที่จะดูด้วยจิตที่ตั้งมั่นได้ตลอด ส่วนมากตั้งดูด้วยจิตที่ตั้งมั่นแล้วเดี๋ยวก็เผลอไปรวม ไปตั้งแช่ในอารมณ์ อาจจะไปว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อไปตั้งแช่ในอารมณ์แล้วก็รู้ทันว่ามันตั้งแช่มันก็กลับมาตั้งมั่นอีก ดูไปดูไปเพื่อเผลอลงไปตั้งแช่ในอารมณ์เรารู้ทันกลับมาตั้งมั่นอีกอันนี้ก็ใช้ได้ แต่ถ้าจิตมีกำลังอ่ะมันจะไหลไปรวมกับอารมณ์ได้น้อยไม่ค่อยไป แต่ถ้ารู้อะไรแล้วจิตไปรวมอารมณ์อยู่เรื่อยๆนั่นแสดงว่า <coughs> กำลังของสมาธิไม่พอ อันนี้ก็ต้องหยุด โดย หยุด เจริญวิปัสสนา ก็เข้าสู่ความสงบให้จิตได้พัก เนี่ยเป็นหลัก โดยจิตที่ตั้งมั่น มีสติรู้รูปรู้นามตามที่เป็นจริงลงที่ปัจจุบัน ด้วยจิตที่ตั้งมั่นต่อไปและเป็นกลางเห็นไหมแต่ละคำมีความหมายนะ และเป็นกลาง คำว่าเป็นกลางก็คือ มันไม่เลือกรับรู้อารมณ์เป็นกลาง อะไรก็ได้ที่เกิดมาปัจจุบันเป็นเพียงผู้รู้ผู้ดู ไม่ยินดีกับสิ่งที่ดูและไม่ยินร้ายกับสิ่งที่ดูอยู่ ถ้าจิตไม่เป็นกลางอ่ะ พอเป็นรู้สิ่งใดแล้วมันชอบขึ้นมามันก็ เข้าไปเสพหรือก็ไปรักษาก็เกิดราคะขึ้นมา บางทีอารมณ์ใดที่มันไม่ชอบเกิดขึ้นมามันก็ผลักไส ไม่ต้องการก็เกิดโทสะซ้อนขึ้นมาอีก โดยกิเลสได้จังหวะครอบงำ ต้องดูด้วยจิตที่เป็นกลาง อย่างเช่นความสุขมาก็รู้เฉยๆทุกข์มาก็รู้เฉยๆคือน้ำหนักจิตเท่ากัน อารมณ์ดีมามันก็เพียงแค่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ถูกรู้ อารมณ์ดีก็มามันก็รู้ก็ดับ อารมณ์ไม่ดีก็มารู้ก็ดับ เห็นทั้งอารมณ์ดีและอารมณ์ไม่ดีนะเป็นเพียงคือ มันให้ความหมายเพียงว่า เป็นสิ่งถูกรู้ไม่มี ความหมายแก่ใจเลย เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่ปรากฏขึ้นแล้วก็ดับลงเกิดขึ้นดับลงเนี่ยดูดีที่เป็นกลาง สุดท้ายไม่แทรกแซงรู้แล้วจบลงที่รู้ คือเรารู้เราจะไปแทรกแซง ถ้าแทรกแซงนะมัน ความรู้มันจะไม่ชัด แทรกแซงยังไงอย่างเช่น อารมณ์ที่เราชอบเกิดขึ้นมันก็ไปรักษาอย่างเงี้ย ไปประคองอะไรแทรกแซงแล้ว ไม่แทรกแซงรู้จงที่รู้ บางทีอารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้นก็อยากจะไปละช่วยมันละก็ไปแทรกแซง ให้รู้แล้วจบลงที่รู้ ปัญญาขั้นสูงจริงๆก็คือไม่ได้คิดช่วยนะคือเพียงแค่รู้ รู้จริงๆนิดเดียวอย่างเงี้ยเช่นอารมณ์มากระทบรู้แล้วก็ดับรู้แล้วก็ดับ ไม่รู้ว่ารู้อะไรนะดีที่สุด แต่ถ้าอารมณ์อย่างเช่นความคิดเกิดมาอารมณ์ที่เป็นธรรมอารมณ์เกิดมาเรารู้ปั๊บ พอมันไหวตัวขึ้นมา สติรู้ทันสลายสติรู้ทันสลายสลายสลายลงหมดเลย เกลี้ยงไม่เหลือเลยเรียบเลย ไม่รู้ว่าคิดเรื่องอะไรไม่รู้หรอก นี่คือรู้ที่ละเอียด แล้วว่ารู้แล้วจบลงที่รู้ แต่ถ้าไม่จบลงที่รู้นะอย่างเช่นความคิดเกิดขึ้น เขาไปรู้ว่า รู้ว่ารู้อะไรนะตกไปสู่สัญญาแล้ว เมื่อสัญญาเกิดขึ้นนะเป็นเหตุให้ปรุงแต่งนะจะเกิดสังขารต่อไปเลยนะเห็นไหม ถ้ารู้ว่ารู้อะไร รู้ว่าเป็นคนนั้นคนนี้นะนั่นนะมันสัญญามันทำงาน แต่ถ้ารู้แล้ว สัญญาทำงานแล้วรู้แล้วไปวิตกวิจารณ์ ดีไม่ดี ไปพิจารณานั่นเรียกว่าสังขาร เข้ามาบังความคิดเข้ามาบังแทนที่จะรู้แบบบริสุทธิ์ ก็กลายรู้แล้วก็สัญญาก็เกิดขึ้นสังขารเกิดขึ้น กลายเป็นฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านและความคิดนะมันจะปิดบัง ให้คือมันตกไปสู่ความคิดแล้วก็ เป็นการรู้ที่ไม่บริสุทธิ์ จึงกล่าวว่าไม่แทรกแซงรู้แล้วจบลงที่รู้ อย่างเช่นพระญาโกฏัญญะนะ มันมีบทธรรมจักร สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นล้วนดับไปธรรมดา ทำไมถึงพูดว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะว่ามันเลยสมมุติบัญญัติไปแล้ว ปัญญาขั้นสูงอ่ะมันไม่ใส่สมมุติบัญญัติ ไม่บัญญัติเป็นนู่นเป็นนี่ไม่ใส่สมมุติ มันอยู่เหนือสัญญาสังขารไปแล้ว เราสังเกตว่าเวลาจิตละเอียดเนี่ยเวลามันคิดมันจะเป็นเราจะสังเกตเป็นคลื่นแค่นั้นเอง เจนเป็นคลื่นแวบๆขึ้นมาสติรู้ทันสลาย เป็นคลื่นแวบๆขึ้นมาสติรู้ทันสลาย หรือบางคนเห็นที่กลางอก มันไหวขึ้นมาเพียงแต่จิตไหวจะคิดเท่านั้นไหวแวบขึ้นมารู้ดับไหวแวบขึ้นมารู้ดับ เนี่ย จึงเรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้ใส่สมมุติบัญญัติเข้าไป ไม่มีสัญญาไม่มีความคิดเป็นรู้ที่บริสุทธิ์ อย่างเช่นอารมณ์มันไหวตัวมันจะคิดไหวปุ๊บ เพียงแต่ดุกดิกขึ้นมาเนี่ยสติรู้ทันมันดับ ไหวปุ๊บสติรู้ทันมันดับเพราะนั้นรู้จริงๆเพียงได้แค่รู้เท่านั้น นี่คือขั้นละเอียด เอาหลักพวกนี้เราเอาไป สอบอารมณ์ตัวเองได้ ว่าหลักเราเดินมามัน ถูกต้องไหม เอาหลักนี้เขาไปวางทาบเลย เริ่มจากมีสติอย่างเงี้ย แล้วก็ดูอาสติแล้วอัตโนมัติหรือยังเห็นไหม มีสติ ต่อไปก็รู้รูปรู้นาม แล้วก็เรารู้รูปรู้นามคือรู้ขันธ์ห้าไหม บางทีเราไปรู้นรกรู้สวรรค์ รู้อะไรไปทั่วเลยไปรู้ คนอื่นไปทั่ว อันนั้นก็หลุดแล้วเห็นไหมเราก็รู้อ๋อหลุดแล้วเรากลับมารู้รูปรู้นาม รู้รูปรู้นามมันลง มีข้อละเอียดเลยนะ รู้รูปรู้นาม ตามที่เป็นจริงนะลงที่ปัจจุบัน ดูปัจจุบันไหมหรือไปนึกถึงแต่เมื่อวานหรืออนาคตเนี่ยนะ มันตรวจสอบเองได้ ต่อไปด้วยจิตที่ตั้งมั่น จิตเราตั้งมั่นไหม วิธีสังเกตก็คือเวลามันรู้เรามัน จิตผู้รู้เนี่ยจะไม่ไปรวมในสิ่งที่ถูกรู้ อย่างเช่นเราเห็น อาการเกิดที่กลางอกอาการเบาๆว่างๆอย่างเงี้ย มันไหลไปรวมกับความว่างไหม หรือการหนักแน่นที่กลางอกมันไหลไปรวมที่กลางอกไหมหรือว่า อาการไหวๆที่กลางอกมันไหลไปรวมไหม หรือจิตมันคิดอยู่นอกๆมันสร้างภาพขึ้นมาจิตมันไหลไปรวมกับภาพข้างนอกไหม ถ้ามันไหลไปรวมกับสิ่งที่มันรู้นะแล้วมันไม่ตั้งมั่น แต่ตอนนี้มันก็ไหลบ้างตั้งมั่นบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่มันไหลไปเยอะแต่ที่รู้ถูกต้องคือจิตต้องไม่รวม กับสิ่งที่มันรู้แล้วว่าจิตตั้งมั่น ต่อไปและเป็นกลางนะอะไรก็ได้ไม่เลือกรับรู้ เพียงแต่ว่าอะไรมามันก็รู้ไม่เลือกที่จะรับรู้อารมณ์นั้นอารมณ์นี้รู้ด้วยจิตเป็นกลางเพราะเห็นว่า มันเป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้เท่านั้นไม่ให้ค่า ต่อไปไม่แทรกแซง รู้แล้วจบลงที่รู้เห็นไหม ให้วิธีตรวจสอบ บางคนก็แทรกแซงนะ อันนี้ไม่ได้พูดไปว่าใครยกตัวอย่างเคยมีนักปฏิบัติธรรม เขาบอกว่า เขาปฏิบัติเก่งๆแต่ก่อนเวลามันคิด เขาบริกรรมว่าคิดหนอคิดหนอ และ9 ครั้ง 10 ครั้งมันถึงดับแต่พอไวๆมาก็บอก บริกรรมก็คิดหนอครั้งหนึ่งสองครั้งก็ดับแล้วก็ว่าดับได้ไวเหมือนกัน นี่ก็เราเขาไปแทรกแซงมัน ไปแทรกแซงไปจะไปพยายามให้มันดับที่จริง ที่ถูกต้องก็คือ มันเกิดมาก็รู้ดับไม่ดับก็เป็นเรื่องของมันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องของเรา มันมีเหตุเกิดก็เกิดเหตุดับมันก็ดับคือเรารู้ตามเป็นจริง ลักษณะการแทรกแซง อันนี้เป็นหลักปฏิบัติที่เราใช้ ประพฤติปฏิบัติ ที่สำหรับเราก็ใช้หลักนี้แหละง่าย ใครท่องมาได้ก็ไปท่องเอาแล้วก็ตรวจสอบตัวเองได้ด้วย ไม่ต้องพึ่งคนอื่นด้วย เป็นหลักที่ถูกต้องด้วย กว่าที่จะได้หลักนี้มาพระอาจารย์ต้อง ใช้เวลาในการ เขาเรียกว่าจะใช้คำพูดแบบไหนที่มันไม่ยาวและไม่สั้นและได้ประโยชน์มากที่สุด ก็เลยได้เท่านี้แหละส่วนที่ยาวก็ตัดออกส่วนที่สั้นก็ไม่ให้สั้นเกินไป ไม่ให้เสียหลัก เราเห็นว่าในตัวเนี้ยมันจะมี ในตัวนี้นะฟังดูมีสติ รู้รูปรู้นามตามที่เป็นจริงลงที่ปัจจุบัน ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางไม่แทรกแซงรู้แล้วจบลงที่รู้เนี่ย เราจะเห็นว่าเครื่องมือจะมีอยู่ในหลักนี้ก็คือเริ่มจากหนึ่งมีสติใช่ไหม แล้วคำว่าด้วยจิตที่ตั้งมั่นคือสมาธิเนี่ยแต่เครื่องมือมันก็คือว่าในหลักนี้มันจะมีสติที่มีกำลังเรียกว่าสติอัตโนมัติเรียกว่าสติพละ แล้วก็มีสมาธิก็คือจิตที่ตั้งมั่น ถ้าสติเรามีกำลัง ว่องไวคล่องแคล่วอัตโนมัติแล้วมีสมาธิที่ตั้งมั่น ส่วนมากปัญญามันจะเกิดเองถึงไม่ปรารถนามันก็เกิดไม่มากก็น้อย เมื่อจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยมันว่างเรียบอยู่ไม่มีอะไรรบกวนไม่มีนิวรณ์ สติมันก็ว่องไวอะไรเกิดขึ้นปุ๊บยังมันความคิดเกิดมาสติรู้ทัน มันก็ดับลงรู้ทันดับลงนั่นมันจะเห็นแล้วว่าไม่เที่ยงเห็นไหม เห็นอนิจจังถึงไม่ปรารถนาปัญญามันก็เกิดนะ เพราะว่าคุณเครื่องของสมาธิ กับสติเนี่ยมันจะเป็นเหตุให้เกิดปัญญาอยู่แล้ว เห็นอะไรเกิดขึ้นดับลงเกิดขึ้นดับลงก็เห็นว่าอ้าว มันเป็นหน้าตาเนี่ยเกิดเองดับเองมันก็เห็นเอง เมื่อเห็นในจังเห็นตามันก็เห็นทุกข์ไปด้วยกันเห็นไหม นั่นเครื่องมืออยู่ในหลักนี้ก็คือสติอัตโนมัติแล้วก็จิตที่ตั้งมั่นคือสมาธิเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเครื่องมือให้เกิดปัญญา ถ้าเราเดินตามหลักนี้เนี่ย รับรองไม่พลาดแล้วก็ไม่เนิ่นช้าด้วย เป็นหลักในการตรวจสอบ ซึ่ง อาจารย์ได้วางหลักไว้ แล้วก็เอาไปใช้กัน บางคนก็จะลืมก็เลยนำ มาทบทวนให้ใหม่ สมควรเจอเวลา